สวัสดีครับทุกท่านนะครับสำหรับในหัวข้อต่อไปนี้นะครับ อาจารย์จะ พาทุกท่านเนี่ยนะครับมารู้จักกับเครื่องมือตัวหนึ่งที่เราใช้ในการออกแบบ นะครับวงจร ไฟฟ้าบน หรือว่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยบน เจ้าตัว NI นะครับ ELVIS 3 นะครับ โอเคตัวที่เราได้รู้จักกันมาแล้วนะครับที่ผ่านมาก็จะเป็น อุปกรณ์เครื่องมือที่เราเรียกว่า เป็นเครื่องมือที่เราเรียกว่า measurement light นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ควบคุมเครื่องมือวัดที่อยู่บน ELVIS 3 นั่นเองนะครับแต่ในเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ในการออกแบบวงจรนะครับเราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Multisim Live นะครับซึ่งทุกท่านเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ค้นหาแล้วก็ เข้าเว็บไซต์นี้นะครับ Multisim Live โดยให้ทุกท่านเนี่ยใช้ Account สมัครสมาชิกของ ni.com ได้เลยนะครับก็ทำการล็อกอินนะครับหรือว่า sign up นะครับขั้นตอนตรงนี้นะครับลองไปลองทำดูนะครับ สมมติว่าผมมี Account ของผมอยู่แล้วนะครับก็แค่ผ่าน Password นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเจอนะครับวงจรที่เราออกแบบนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาสอนออกแบบแล้วก็ไปต่อวงจรจริงๆบน ELVIS กันนะครับเราลองดูนะครับสมมุติว่าอาจารย์จะสอนให้ทุกท่านออกแบบวงจรก็กด Create Circuit ขึ้นมาใหม่ นะครับ มันก็จะเตรียมนะครับสภาพแวดล้อมของตัว เจ้า Multisim ตัวนี้นะครับด้านบนนี้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราสมมติผมชื่อว่า RC Response เราจะลองทำวงจรนะครับ RC ดูแล้วก็กด Ctrl S นะครับสามารถเซฟได้ นะครับ โอเคคราวนี้นะครับวิธีใช้งานเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ scroll เมาส์เข้าออกนะครับก็จะกลายเป็น zoom in zoom out นะครับส่วนเครื่องมือจะอยู่ทางด้านนี้เห็นไหมฮะ เริ่มต้นนะครับสมมติว่าเราจะวาดวงจรนะครับ มีแหล่งจ่ายตัวหนึ่งนะครับเป็น pulse ละกันก็คือเป็น clock voltage ละกันนะครับ เป็น pulse แบบนี้ แล้วก็ เราสามารถดับเบิลคลิกแล้วก็ property ตรงนี้ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ โอเค property ตรงนี้ปรากฏขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะตั้งค่าแรงดันตรงนี้ได้สมมุติว่าผมจะตั้ง แรงดันที่ 5 โวลต์ peak นะครับแล้วก็ frequency 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัว duty cycle ก็คือ DC เนี่ยนะครับ 50% นะครับ ให้ลองพยายามนะครับ ฝึกทำตามบ่อยๆ แล้วก็จะสามารถที่จะคิดวงจรขึ้นมาได้ เราไปหาวงจรมาทดลองเองได้นะครับ ตอนนี้เราจะทดลองวงจร RC ธรรมดานะครับ หยิบ resistor ขึ้นมาซึ่งจะอยู่ในกลุ่มของ element นะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตัดมาที่นี่นะครับ โอเค วิธีการหยิบ capacitor ก็หยิบ capacitor เข้ามาแบบนี้นะสมมุติว่าเราจะใช้นะครับ response RC ตรงนี้นะครับ เป็น 10 กิโลแล้วกันก็ดับเบิลคลิกแล้วก็แก้ไขสามารถพิมพ์ 10 กิโลแบบนี้ หรือจะใช้ keyword แบบนี้ก็ได้ครับดับเบิลคลิก 10 K โอห์มอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วน capacitor สมมติว่าผมจะใช้สักประมาณ 0.1 ไมโครฟารัดนะครับ กด enter แบบนี้ทุกท่านก็อย่าลืมนะครับ เวลาเราทำวงจรเนี่ย simulation เนี่ยนะครับ simulator มันจะต้องรู้ว่าจุดอ้างอิงอยู่ตรงไหน ซึ่งมันหมายถึง ground reference นะครับ เราก็เลือก ground reference นั้นนี้มาวาง ต่อไปก็ให้ทุกท่านลากโดยใช้วิธีการ wiring สายโดยเอาเมาส์ไปชี้ที่จุด terminal นะครับ แล้วก็ลากไปครับ เสร็จละ 1 จุดนะครับ จุดต่อไป เสร็จละ 1 จุดนะครับ จุดต่อไปวาดให้สวยงามนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ ครบวงจรที่นี่ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เส้นนี้จะเป็น reference 0 เห็นไหมฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่า โอเค เมื่อเราอยากจะวัดแรงดันตกคร่อมของการ response ของ C นะครับ เราก็เพียงแค่ไปเอาเครื่องมือวัดที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยครับ Analysis and Annotation เนี่ยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีการ simulate วัด voltage และ current ได้ ให้เราเลือก voltage นะครับ สมมติจะวัดแรงดันตกคร่อมตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดหมายเลข 2 นะครับ สิ่งที่เราจะได้เดี๋ยวเราจะเห็น response ของจุดที่ 2 นะครับ หรือถ้าใครอยากจะวัด reference voltage ของจุดนี้นะครับ จุดที่ 1 ก็จะเห็นจุดเปรียบเทียบนะครับ ก็คือเป็นซอสนั่นเอง เราจะลองทดลองนะครับรันโปรแกรมดูนะครับ สมมุติว่าการรันเนี่ยมันจะมีอยู่หลายโหมดนะครับ เป็น transient นะครับ เป็น AC sweep แล้วก็เป็น DC นะครับ คราวนี้ interactive คืออะไร interactive คือรันแล้วมันมีการเชื่อมต่อไปยังตัว oscilloscope ที่อยู่บน NILVIS เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ตอนนี้เราจะรันแบบ ตัวที่เป็น transient ธรรมดาก่อนที่จะดู response ในช่วงเวลานะครับ การปรับ transient ก็จะมีว่าstart time ไปจนถึง end time เนี่ยนะครับณเวลาไหนที่เราจะดูนะครับ มี initial condition ไหมนะครับทีนี้ผมเอาเป็น default ให้ดูนะครับ ลอง run กด run simulation ตรงนี้ปึ๊บคุณจะเห็นอะไรบางอย่าง นี่คือผล response นะครับ ผล response มันเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับ C มันเกิดการเขาเรียกอะไรคลิปใช่ไหม เพราะว่าแรงดันอาจจะสูงเกินไปนะครับงั้นเราเปิดเป็น split แบบนี้ก็ได้ครับ 2 ด้าน ด้านหนึ่งจะเป็นวงจร ส่วนด้านหนึ่งจะเป็น response นะครับ คราวนี้นะครับผมลองปรับความต้านทานลดลงมานิดนึง อาจจะเหลือแค่สักประมาณ 1กิโล1K ก็คือ 1,000 นั่นเองนะครับ แบบนี้ ลดแรงดันตรงซอสลดความถี่ตรงนี้ลงมาหน่อยนะครับ เอาสักประมาณ 500 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ลด voltage ตรงนี้ลงมาเหลือสัก 2 โวลต์นะครับ โอเค ลอง simulate ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เห็น response อะไรบางอย่างไหมครับ response ตรงนี้นะครับ คือผลตอบสนองของจุด reference ตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นจุด step response นั่นเองนะครับ ที่เรา simulate เมื่อกี้พอผมเพิ่มความถี่เข้าไปเยอะๆ ตรงซอสเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ เวลาผมเพิ่มความถี่ไปเยอะๆเนี่ยนะครับซอสก็จะเกิดภาวะเขาเรียกว่าช่วงตอบสนองความถี่ที่มันรับไม่ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเราไปวิเคราะห์Bode plot อะไรพวกนี้ก็จะเห็นว่าบางทีช่วงความถี่ไหนที่มันไม่สามารถที่จะวิตอบสนองได้ทันนั่นเองก็คือระบบจะช้าไปเลยนะครับ ก็ R กับ C เนี่ยเวลาเขาเรียนรู้ระบบตอบสนองก็จะดูเรื่องของ transient เห็นไหมฮะ นี่คือกราฟของการ transient ของวงจร RC วงจรที่เราเรียนในกระแสสลับ analysis นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องคำนวณอะไรที่มันยุ่งยากวุ่นวาย เรามาดูผลของ response แล้วค่อยย้อนกลับไปดูว่าอ๋อไอ้กราฟตัวนี้มันทำงานอย่างไรนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนว่าวงจรที่มันต่อบน breadboard ของ ELVIS เนี่ยต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเราจะส่งผลของการวัดยังไง คราวนี้ใน resistor สมมติว่าผมขออนุญาตปรับ resistor ตรงนี้เป็น 12K แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมต่อวงจร 12K ไว้กับ 0.1 ไมโครฟารัดแรงดันตรงนี้เดี๋ยวเราจะปรับเป็นแรงดันสักประมาณ 2 โวลต์นะครับ ด้วยฟังก์ชัน gen แล้วก็ที่ความถี่ประมาณ 500 เฮิรตซ์นะครับ ผมลอง simulate ใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่ระบบก็จะช้าเห็นไหมครับ เพราะว่าค่า time constant เนี่ยขึ้นอยู่กับค่า RC ใช่ไหม คราวนี้เราอยากจะเห็นตลอดทางนะฮะ ถ้าอยากเห็นตลอดทางเนี่ยนะครับ ใน transient เนี่ย คุณจะต้องปรับตรงนี้ให้ end time เนี่ยมันยืดออกไปอีกนะครับ อย่างเช่น อาจจะยืดไปจนถึง 1คูณ10ยกกำลังลบ3นะครับตอนนี้เอาแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเราปรับในส่วนของตัว resistor ดีกว่านะครับ เดี๋ยว ดูที่100โอห์มนะครับ100โอห์มเราจะเห็นได้ครับว่าค่า tau เนี่ยค่า RC เนี่ยนะครับ1ส่วน RC เนี่ย เป็นไงครับมันวิ่งลู่เข้าสู่ set point เนี่ยเร็วขึ้นเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่ามีความต้านทานสูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงเอาสัก 1K แล้วกัน นะครับตรงนี้ก็จะเกิด slope นะครับนั่นเองใช้เวลาทั้งหมดประมาณ1 millisec นะครับเพราะว่า transient ที่เราตั้งไว้เนี่ยก็คือ10ยกกำลังลบ3ก็ประมาณ1 millisec นั่นเองนะครับถ้าอยากยืดเวลาก็ยืดออกไปอีกนะครับ กี่ millisec ก็ว่ากันไปนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของ เจ้าวงจรที่เราต่อสมมุติว่าเรามีวงจร RC แบบนี้แล้วก็ ต่อวงจรบน ELVIS นะครับกลับมาดูกันนะครับ ในส่วนของวงจรที่ต่อนะครับก็จะมี resistor นะครับเดี๋ยวผมซูมนิดนึง ตรงจุดนี้คือ resistor นะครับ ตรงจุดนี้คือ capacitor นะครับ ผมก็ต่อขั้วบวกนะครับสีแดงผ่าน ตัว resistor ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองสลับไปดูนะครับ ตามวงจรก็คือเราจะต่อผ่าน resistor ก่อนแล้วต่อผ่าน capacitor เนาะ แล้วก็ครบวงจรที่ ground นะครับอันนั้นผมต่อ ครบวงจรที่ ground คือสีดำอันนี้นะครับ คราวนี้ผมจะวัด แหล่ง จ่ายจุดหนึ่งก็คือจุดที่เป็นซอสที่มาจาก function generator ก็คือสายเส้นนี้นะครับสายเส้นนี้คือ function generator นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อ นะครับในการวัดสัญญาณกลับไปที่ออสซิโลสโคปด้วยก็คือจุดเดียวกันนะครับตามวงจร คราวนี้ผมจะวัด response ก็คือ channel 1 อีก channel 1 ก็จะวัดวงจรของ capacitor นะครับซึ่งถ้ากลับมาดูจุดที่วัดวงจร นะครับผลตอบสนองก็คือจุดนี้นะครับ ก็คือวงจรที่เป็น คล่อม C นะครับเทียบกับ reference นั่นเองนะครับ ส่วนแหล่งจ่ายก็คือจะดึงมาจาก ในส่วนของ จุดของ function generator อันนี้นั่นเองนะครับ จุด function generator อันนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เราอยากจะลองให้ฟังก์ชัน gen เนี่ยนะครับ มัน gen สัญญาณออกมาที่ความถี่ 500 เฮิรตซ์นะครับ 2 โวลต์นะครับ เขาบอกว่าให้ทำการไปเปิดในส่วนของ measurement light ที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้นะครับ ลองตั้งชื่อแล้วกันว่า MyLab Connect ไปที่อุปกรณ์ก่อนนะครับ พอ Connect อุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ กลับมาที่วงจรของเรานะครับ กด Save ก่อนแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยดับเบิลคลิกในส่วนนี้นะครับลองดูนิดนึงว่ามีการเชื่อมต่อนะครับ อุปกรณ์เรียบร้อยไหมนะครับ โอเค มันชื่อว่า PR1 นะครับ ไอ้เจ้า PR1 เนี่ย ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้ stream Data ไปให้กับ Measurement Light ลองกดดูเนาะนะอุปกรณ์ตัวนี้จะถูกส่งไปที่เจ้า oscilloscope นะครับ ดังนั้นเนี่ยฝั่งเนี้ยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเปิด oscilloscope ทิ้งไว้ก่อนและก็เดี๋ยวมันก็จะส่งผลลัพธ์ที่ response เนี่ยมา ดังนั้นเนี่ยมันจะส่งผลลัพธ์ได้ มันจะต้องมีการ generate function ที่เป็นรูปคลื่นสี่เหลี่ยมนะครับผมจะตั้งส่วนของ simulate สัญญาณก่อนเป็น square wave เนาะ แล้วก็ให้มีความถี่ที่ 500 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ผมจะปรับ amplitude เป็น 2 โวลต์ peak to peak แล้วกันนะครับ 2 โวลต์ peak to peak นะครับเดี๋ยวยังไม่ต้อง offset นะครับ duty cycle ก็ประมาณนี้นะครับ เราลอง generate สัญญาณดูก่อนตอนนี้นะครับสัญญาณมันไหลมาแล้วล่ะ คราวนี้นะครับเราจะรันตัวเจ้า measurement light ตัวนี้นะครับ โดยนะครับให้ตรงนี้นะครับมีการกดส่งมาด้วยมันก็จะมาเปิด oscilloscope เห็นไหมคราวนี้นะ เราก็จะเห็นว่าโอเคเนี่ยผลของการ response แต่ว่าการ response เนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมปรับ measurement light ที่เป็นฟังก์ชัน gen เนี่ยทิ้งไว้ที่หน้านี้ใช่ไหม ถ้าเราจะไปเปิดหน้าเดียวกันก็ได้ ผมก็ stop ตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดอันนี้ไป <coughs> แล้วก็กลับมาที่ตรงส่วนของ function generator นะครับ โอเค คราวนี้นะครับ เราก็จะทำการตั้งค่านะครับในส่วนของฟังก์ชัน square wave นะครับ 500 เฮิรตซ์ เขาบอกว่าให้เช็คด้วยนะครับว่า connection เนี่ยได้ต่ออยู่หรือไม่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ต่อเนาะ เพราะเมื่อกี้ผมปิดไปนะครับ อ่ะ ต่อเลยก็ได้นะครับ ถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์สีเหลืองๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แสดงว่ายังไม่ได้ต่อที่ตรงจุดเนี้ยนะครับ เราก็ลอง generate คลื่นสี่เหลี่ยมออกมา แล้วก็ลองรันโปรแกรมดูครับ อันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยสิ่งเส้นที่คุณเห็นเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยที่ส่งมาเนี่ยตอนที่ measurement light เนี่ยคุณส่งมาจากตรงจุดเนี้ยนะครับ ตอนที่คุณรันออกมาเนี่ยมันเป็นเส้นที่ส่งมาจากเขาเรียกว่าสิ่งที่ simulate นะครับ เพื่อที่จะได้มาเปรียบเทียบกับวงจรจริง ซึ่งตอนนี้วงจรจริงเนี่ยผมอาจจะใส่ R ที่มันไม่เท่ากับวงจร simulate นั่นเองนะครับ ก็ทำให้ curve เนี่ยมันใกล้เคียงกันแหละ ถ้าเอามาทาบกัน แต่ว่ามันมีค่า tau ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าโอเค เราสามารถเห็นส่วนที่ simulate เทียบกับส่วนที่เป็นของจริงที่วัดอยู่บนตัว ELVIS ตัวนี้ได้นะครับ หรือถ้าเราจะเปิดอีกช่องหนึ่งที่เป็นในส่วนอันนี้นะครับ Channel ถัดไป อย่างเช่น Channel ที่ตอนนี้เราใช้ Channel ที่ 1 อยู่ใช่ไหมอยากจะใช้ Channel ที่ 2 นะครับ Channel ที่ 2 ก็เปิดดูครับ ตอนนี้ Channel ที่ 2 ผมเนี่ยได้ทำการต่อกับซอสนั่นเองนะครับ งั้นถ้าผมลองปรับ horizontal ก็คือปรับส่วนลึกขึ้นให้ขยายให้เห็นชัดขึ้น ชัดขึ้นเราจะเห็นได้ว่าโอเคซอสเป็นแบบนี้ response เป็นแบบนี้นะครับ เพราะจะมีการคลิปสัญญาณเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากอาจจะมีความถี่ที่มากเกินไป สมมติว่าลดตรงนี้เหลือ 100ละกัน ลองดูนะครับ พอลดเหลือ 100 auto อีกครั้งหนึ่งอันนี้คือสัญญาณเดิมนะครับ อันนี้คือสัญญาณที่ผม auto ใหม่นะครับ สัญญาณเดิมเนี่ยมันยังคงค้างไว้ให้เราดูนะครับ ว่าเฮ้ยของเดิมเนี่ยที่เราซิมเอาไว้มันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วลองปรับขยายดูนะครับนะครับ อันนี้คือส่วนที่เรากำลังเชื่อมต่อนะครับงั้นในการทดลองจริงเนี่ยนะครับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านเนี่ยก็จะต้องนะครับไปกลับไปเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของวงจรนะครับ ที่เราจะออกแบบ simulate ผลการทดลองนะครับ แล้วก็มาต่อวงจรบนอุปกรณ์ งั้นสรุปกันนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างในการใช้งาน ตัว Multisim Live 1 คุณต้องมี Account ของ Multisim Live นะครับ 2 คุณวาดวงจรให้ถูกต้องนะครับ แล้วนะครับวาดวงจรให้ถูกต้องแล้วทำการ simulate ผลลัพธ์นะครับที่คุณสนใจนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ผลนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบสมการ หลังจากนั้นนะครับ ค่อยทำการเชื่อมโยงไปยังอุปกรณ์ที่เป็น MyRio ก็คือคุณจะต้องไปต่อวงจร ให้เหมือนกับวงจรที่คุณซิม ต่อวงตำแหน่งการวัดให้เหมือนกับสิ่งที่คุณกำลังวัดที่สนใจ แล้วก็สามารถที่จะ send สัญญาณเปรียบเทียบตัวที่เป็น simulate กับตัวที่เป็นผลลัพธ์จริงที่วัดณปัจจุบันเวลาจริงได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าความสามารถของ ELVIS คือ สามารถที่จะเปรียบเทียบสิ่งที่คุณจำลอง กับเปรียบเทียบสิ่งที่เป็นผลลัพธ์จริง ๆ ออกมาในการทำ report หรือว่าสามารถนำไปวิเคราะห์ต่อได้นะครับ ดังนั้นการเรียน lab ในยุคใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้อง derive สมการยากๆนะครับ เพียงแค่คุณสนใจอุปกรณ์ตัวนั้นและศึกษาพฤติกรรมมันนะครับ รู้จักวิธีการต่อวงจรอย่างถูกต้อง แล้วก็นำเครื่องมือเนี่ยมาวัดเพื่อดู characteristic ต่างๆ ดูผลตอบสนอง แล้วค่อยไปศึกษาว่าวงจรและสมการเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนรู้ของ ELVIS นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยไปย้อนทบทวนในเรื่องของ Measurement Live ใช้งานยังไงนะครับ ในส่วนของ Multisim Live หัดออกแบบวงจรเยอะๆนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาสอนในเรื่องของการใช้โปรแกรม LabVIEW ติดต่อมาหาเจ้าตัว ELVIS 3 เพื่อที่จะสามารถ programming ได้ด้วยนะครับ ก็จะสอนให้รอบด้านนะครับ พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ